สวัสดีครับ ล้นไร่จะพาคุณไปพบกับนา ที่เขียวขนาดนี้เพราะเขาใช้ล้นไร่ เขาใช้แล้วก่อนหน้ามีปัญหาอย่างไร แล้วเขาประทับใจอย่างไรตามผมมาเลยครับ ปานัทครับปานัทโอ้โห ปานัทครับสวัสดีครับปานัทวันนี้รบกวนหน่อยครับโอ้โหทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ ถอนหญ้าที่หญ้าเยอะจังเลย
ยาเยอะเลยครับโอเควันนี้คงรบกวนหน่อยนะครับเอ๊ะวันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับผม
ครับ อยู่หมู่แปดวังปรากฏ
นค
องครักษ์
องครักษ์นครนายกนะครับผม
ครับครับ
วันนี้ต้องรบกวนจริงๆนะครับว่าวันนี้ต้องพาผมไปชมไร่นาที่เขียวขนาดนี้นะครับผม
อ๋อได้ครับได้ได้ได้
ครับ ได้ครับงั้นเราไปกันเลยครับ
ครับผมครับผมครับผมครับ
ขอบคุณครับ ครับเราก็มาอยู่อาณาจักรหนึ่งร้อยสี่สิบไร่ของปานัทแล้วนะครับโอ้โห
จัดเต็ม
ปานัทครับ เราปลูกหนึ่งร้อยสี่สิบไร่เนี่ยเราปลูกข้าวพันธุ์อะไรบ้างครับผม
ก็มี เอ็ม จี กขยี่สิบแล้วก็กขแปดห้า
แล้วปัญหาก่อนใช้อะครับมีปัญหาอะไรบ้างครับผม
คือเราใส่ปุ๋ยไปแล้วข้าวเดือนนึงนะมันไม่กินปุ๋ยอ่ะต้นมันเหลือง
ปุ๋ยนี่ใส่ไปเยอะไหมครับผม
ใส่ไร่ละครึ่งลูกอ่ะ
ไร่ละครึ่งลูกอะครับโอ้
อืม
แล้วมีปัญหาอื่นไหมครับผม
คือทำยังไงมันก็มันก็ไม่ตัไม่โตอ่ะมันมีแต่แดงลงก็ทำท่าเหมือนจะตายแล้วก็ไม่มีทางเลือกไง
อ๋อแล้วพี่แก้ปัญหายังไงครับผม
คือเราใส่ปุ๋ยไปแล้ว ฉีดยาฆ่าแมลงแล้ว ยาฆ่าเชื้อราแล้ว
ยา
มันไม่มีผลอ่ะอืม
เราก็ไม่ได้มีผลมีผลอะไรเลย
มันมันฉีดไปแล้วมันก็มันมันก็ต้นมันก็เหลืองๆอย่างนั้นอ่ะ มันก็ทำท่าเหมือนก็ ตายข้าวลักษณะที่ว่ามันต้นเหลืองไม่กินปุ๋ยไม่ไม่ตอบสนองกับยาอย่างเงี้ย ปกติที่ผมเคยผ่านมานะผมทุบทิ้งทำไม
ทุบไปแล้วเหรอครับมีส่วนหนึ่งทุบไปกี่ไร่ครับผม
คือรุ่นที่แล้วเนี่ยทุบทิ้งไปสามสิบกว่าไร่อ่ะ
สามสิบกว่าไร่เสียดายแย่
คือ คือลงทุนไปครบแล้วอ่ะต้องทุบทิ้งทิ้งเลยอ่ะ อ่าทีนี้ว่ามีเราเจอในเฟซไงว่ามีรถไล่อยู่ ลองดิ
ครับผม
มันจะสักเท่าไหร่จ้ะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็เอามาแล้วก็จัดเลย
ครับผม
อ่าในเดือนแรกเนี่ยข้าวเหลืองต้นเหลืองอย่างที่ถ่ายรูปไปดูอ่ะ
ครับ
ฉีดไปครั้งหนึ่งอีกเจ็ดวันซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
แสดงว่าฉีดไปสองรอบเอง
สองรอบอ่า
ในหนึ่งเดือนฉีดไปแค่สองรอบนะครับจากที่น็อกไปแล้วจากที่จะตายอยู่แล้วกลับมาเขียวอย่างนี้
อ่า คืองาน คืองานเนี้ยข้าวต้องทิ้งแล้วอ่ะ เคย
โห
เคยทุบทิ้งแล้ว
ครับผม
อ่า
ล้นไร่ช่วยเกษตรกรจริงๆครับ
อ่าใช่อันนี้อันนี้คือถือว่าผ่าน
ครับผม
อ่าอันนี้ผ่าน
ยินดีด้วยครับผม
ได้
งั้นป่านัทพาผมไปดูที่เหลือได้ไหมครับผม
ได้เลย ทั้งสองแปลง
ครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ
มีมีตรงด้านนู้นใช่ไหมครับแล้วก็ด้านด้านนู้นด้วยใช่ไหมครับผม
อ่าด้านโน้นด้านนี้
ตรงนี้ก็ยังเขียวอยู่เลยนะครับ
ตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้
อ๋อครับ
ผ่าน
เอ๊ะป๋าครับเดี๋ยวก่อน ตรงนี้ทำไมยังเหลืองอยู่ครับทำไมไม่ใช้
อ๋ออันนี้มันนาข้างเคียงอ่ะให้ให้ยุ่งเขาไม่ได้
เอ้า หุยแย่เลยนะครับเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปแนะนำเขา
อ๋อครับผมเห็นใช้อย่างเงี้ยครับเขียวไปแล้ว เอ่อยังมีบางส่วนที่ยังไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับผม
ครับอันนี้ก็ใช้ไปบางส่วน
แล้ว อ๋อใช้ไปแค่บางส่วนเท่านั้น
คือทดลองทดลองแล้วมัน
อ่า
มันผ่าน
ครับผม
คือรอบหน้าเราจะใช้ทั้งหมดร้อยสี่สิบไร่
โอ้โหคราวหน้านี้ใช้เต็มไร่เลยนะครับผม
เต็มไร่เลยอ่ะงานนี้ล้นไร่อย่างเดียว
ก็ เหลือระยะสุดท้ายก็ต้องฉีดไปนะครับงั้นคราวหน้าใช้ตั้งแต่แช่เมล็ดพันธุ์ตากอดีรากยาวกินปุ๋ยดีขึ้นใบเขียวรวงเหนียวระแงะทีเม็ดใสเต็มรวงจัดเต็มครับ
ใช่ จัดเต็ม
วันนี้ก็ขอบคุณป๋าณัฐมากนะครับผมแต่วันนี้เราไม่ได้มามือเปล่า
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรามีนี่ครับผม
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ๋อขอบคุณครับ
ล้นไร่มาแจกให้ ป๋าณัฐนะครับผมเอาไว้ใช้กับ ไร่ที่เหลือนะครับผมขอบคุณป๋าณัฐมากนะครับผม ครั้งหน้าล้นไร่จะไปที่ไหนอย่าลืมติดตามนะครับผม ขอบคุณครับ ป๋าณัฐแนะนำผมไปไล่ข้างๆได้ไหมครับผมผมจะชวนเขามาใช้ล้นไร่กัน
ได้ครับได้ครับเพราะประสบการณ์ของผมเนี่ยเขาเห็นอยู่
ขอบ โอ้โหยินดีครับขอบคุณครับ